สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทีมงาน U2T AG14-2 นะคะตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านกระเดื่องนะคะ หมู่ที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆท่านนะคะ มาชมวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดค่ะ
วัตถุดิบหลักในการทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ จะประกอบไปด้วยขุยมะพร้าว แกลบดำ มูลสัตว์ และน้ำหมักชีวภาพค่ะ
ดำนั่นแหละ
อ๋อแกลบดำอันนี้คืออะไรนะครับขุยมะพร้าว
อันนี้ปุ๋ยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว กับ
ขุยมะพร้าว
อันนี้แกลบดำ
แกบดำ
แล้วก็แกลบดำเผา
เอามาผสมกัน
ผสมกันครับผสม
แล้วก็ ครึ่งส่วนกับหนึ่งส่วนกับขี้ควายเอาไป
อ่าขุยมะพร้าว
ผสม
ขุยมะพร้าวครึ่งส่วน
อันนี้ผสมกันแล้วเอาครึ่งส่วน
อ๋อ
อ๋อครึ่งส่วน
กับอันนั้นส่วนหนึ่ง
อ่ะแสดงว่าอ่ะขุยมะพร้าวกับแกลบดำผสมกันหนึ่งส่วนต่อ
ผสมกัน อันนั้น
ปุ๋ยสองส่วนต่อปุ๋ยหมัก ขี้ควายเนาะ โอเค
ต่อไปก็จะเป็นโรงบ่มใช่ไหมครับ
ผสมได้แล้วก็เข้าโรงบ่ม พอผสมได้แล้วก็เอามา
บ่มไว้2 เดือน เต็นท์คลุมใช่ไหมครับผ้าใบคลุม
ครับ 2-3 เดือนนั่นแหละจนว่ามันเป็นแล้วมันเย็นเป็นตัว
3 เดือน
แล้วก็ไป
แล้วก็ไปผสมอีกรอบนึงใช่ไหมครับ
บด ไม่ผสมเอาไปร่อนเอาพวกหินพวกอะไรออกเอาแต่
ไปร่อน
ของ ที่ไม่มีเศษอะไรเข้านะ
ไปร่อนแล้วก็บรรจุ
บรรจุถุง
ลงบรรจุภัณฑ์
รอจำหน่ายส่งออก
เดี๋ยวไปดูตรง
อย่างเช่นกองนี้นะครับ
กองนี้ยังสดอยู่เลยครับต้องเอามาตากให้มันหมาดๆก่อน
เดี๋ยว กองนี้นานเท่าไหร่แล้วครับนี่ประมาณนี้
กองนี้เหรอ
ครับ
กองนี้มันเอาที่สดๆมาเลยนะ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็น
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะยังไม่ได้ผสม
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ผสมเนาะ
แต่
ส่วนกองข้างในล่ะครับ
ข้างในผสมแล้ว หมักไว้แล้วพร้อมใช้งานแล้ว
อ๋อโอเค 3 เดือนหรือเปล่า ตกอยู่ประมาณสัก2 ถึง 3 เดือนได้
กว่าจนว่ามันปุ๋ยมันเย็นตัว เอาได้
พอเย็นตัวได้เราก็เอาไป เข้าเครื่องร่อน
ไปเข้าเครื่องร่อนแล้วก็อัดถุง พร้อมจำหน่าย
อืมเครื่องร่อนเครื่องผสม
สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นแรกเราจะนำมูลสัตว์ตากให้แห้งเพื่อไล่ความชื้น ซึ่งขั้นนี้นะคะเราจะใช้เวลา 2-3 เดือนค่ะ ขั้นตอนต่อมานำมูลสัตว์ที่ได้จากการตากแห้งนะคะ ผสมกับน้ำหมักชีวภาพคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นคลุมด้วยถุงพลาสติก ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนำมูลสัตว์ผสมกับแกลบดำและขุยมะพร้าวในอัตราส่วน 2:1:1 ค่ะ จากนั้นเมื่อได้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วนะคะ เราจึงนำเข้าเครื่องอัดเม็ดและบรรจุภัณฑ์เพื่อส่งขายต่อไปค่ะ สำหรับประโยชน์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ จะเป็นการช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน ก่อให้เกิดช่องว่างอากาศในดิน ช่วยทำให้ดินสามารถเก็บแร่ธาตุได้อย่างดียิ่ง และส่งผลทำให้พืชผลนะคะ สามารถดูดซึมแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งประโยชน์นี้เองนะคะ จะทำให้เป็นผลดีต่อพืชผล และเป็นผลดีต่อเกษตรกรที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิต นี่นะคะจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับพืชผลและเกษตรกรค่ะ
นะคะเราก็มาดูถึงขั้นตอนการบรรจุนะคะ นี่เลยค่ะ